2เรื่องสุดท้ายสั้นๆเป็นเรื่องนี้ก่อนแล้วกันเรื่องนี้ชื่อเรื่องว่าพิซซ่าล่อนจ้อน คือเรื่องเนี้ยมันเกิดกับผู้หญิงคนหนึ่งละกันที่อายุประมาณแบบ30นิดๆเป็นผู้หญิงที่มีรูปร่างอวบอ้วนลักษณะเหมือนพิซซ่าซึ่งพิซซ่าที่นี่หมายถึงว่าขอบชีสขอบหนาๆคือห่วงยางอะไรเงี้ยมีห่วงยางเขาโพสต์ตั้งกระทู้เองเลยนะว่าเขาเป็นผู้หญิงที่ลักษณะอวบอ้วนเหมือนพิซซ่าแต่ว่าสิ่งที่ย้อนสวนทางกันคือหน้าอกเขาได้เป็นผู้หญิงที่มีพุงแต่ไม่มีหน้าอกและด้านหลังอ่ะก็มองเป็นพุงห้อยๆเหมือนคุณป้าเลยแล้ววันนั้นเองที่เขาเจอประสบการณ์เนี้ยเป็นวันที่เขากำลังโกนขนรักแร้โกนขนหน้าแข้งอยู่ภายในห้องน้ำจังหวะที่กำลังโกนขนหน้าแข้งอยู่จู่ๆเขาก็รู้สึกขนลุกซู่ขึ้นมาเว้ยเขาคิดว่าเอ๊ะหรือเพราะว่าน้ำเย็นในอ่างนะหรืออะไรก็ตามแต่พยายามจะไม่คิดมากเว้ยจังหวะที่กำลังไม่คิดอะไรเอาน้ำล้างขนหน้าแข้งที่โกนใช่ปะล้างฟองล้างอะไรออกหันไปเห็นผีตนหนึ่งแล้วกันที่มัดหัวจุกทรงแบบทรงไดเมียวทรงซามูไรอะมัดหัวจุกแบบจุกญี่ปุ่นอะจุกโบราณอะทรงผมยุคโบราณญี่ปุ่นอะยืนอยู่ตรงนั้นเว้ยอยู่ภายในห้องน้ำกำลังจ้องมาที่เขาอยู่ซึ่งตัวผู้เล่าบอกว่าเนี่ยคือประสบการณ์ครั้งแรกที่เห็นผีแบบชัดๆเลยแต่การเจอผีอ่ะมันไม่ทำให้เขากลัวนะ แต่กลับทำให้เขารู้สึกแย่เว้ยเพราะว่าผีตอนนั้นอะใส่เสื้อผ้าแต่เขากลับโป๊ล่อนจ้อนซึ่งมันไม่แฟร์อเมริกันสัสๆซึ่งนอกจากไม่แฟร์แล้วไอ้ผีตอนนั้นน่ะมันทำหน้าแบบมองบนน่ะมันแบบแบบเซ็งอ่ะประมาณว่าอุตส่าห์เป็นผีมาแอบดูคนอาบน้ำทั้งทีดันเจอผู้หญิงหุ่นไม่ดีอีกแล้วทำหน้าแบบมองบนเซ็งๆใส่ตัวของผู้เล่าอ่ะซึ่งตัวผู้เล่าก็โมโหเว้ยก็เลยด่าเป็นภาษาญี่ปุ่นประมาณว่าทำไมมึงเป็นคนไร้มารยาทแบบนี้ด่าผีด้วยความโมโหเพราะโดนผีเหยียดรูปร่างตัวเองซึ่งไอ้ผีตอนนั้นอ่ะก็พูดคำว่าซึเมมาเซนแล้วก็เฟดหายไปเลยเว้ยซึ่งตัวเขาก็โมโหเหมือนว่ายังคงก่นด่าผีต่อว่าและถ้ามึงจะมาขอโทษแล้วจะโผล่มาทำไมแต่แรกวะโมโหมากด่าผีด่าอะไรที่โมโหสุดเลยคือมึงมายืนตรงนี้แต่เมื่อไหร่วะเพราะว่านึกภาพเวลาผู้หญิงมันแบบเขาเรียกว่าอะไรโกนขนหน้าแข้งโกนขนรักแร้มันก็จะทำเพลงไปด้วยใช่ปะแล้วตัวเขาดันทำเพลงแบบแต่งเองอะเนื้อหาประมาณว่าขนรักแร้ฉันขึ้นเหมือนกับต้นหอมอะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นเพลงน่าอายที่เขาแต่งเองขำๆอะแล้วผีเข้ามาได้ยินเพลงนี้ไหมเขาก็ไม่รู้อะแล้วไม่บวกกับสภาพร่างกายที่โดนผีมองเหยียดอีกอะโกรธเว้ยโกรธมากก็เลยเขียนกระทู้เนี่ยขึ้นมาเพื่อจะระบายแล้วก็แบบเขาเรียกว่าอะไรหาคน support อะมันก็มีคนมา support มันว่าโอเคถ้าผีตัวนี้มาอีกเดี๋ยวจะช่วยทำฮาราคีรีคือเดี๋ยวผมจะเป็นคนตัดหัวเองแล้วให้คุณเป็นคนปิดชีพมันอะไรอย่างเงี้ยก็กลายเป็น make fun make joke กันไปจนสุดท้ายทุกคนก็แบบว่าไม่เป็นไรนะเดี๋ยวคราวหน้าลองฟิตหุ่นใหม่ไหมแล้วไปที่ห้องเดิมดูเผื่อมันจะออกมาคราวนี้แล้วมันอาจจะปรบมือให้ก็ได้ที่แบบความพยายามของคุณอะไรอย่างเงี้ยจบครับเรื่องคำถามยิ้มๆกันไปเปลี่ยนบรรยากาศดูเอามาเรื่องสุดท้ายของค่ำคืนนี้จริงๆแล้วนะเอาเป็นเรื่องอบอุ่นแล้วกันเรื่องนี้ชื่อเรื่องว่ารถดับเพลิงของเล่นคือเรื่องเนี้ยมันเกิดขึ้นใน คืนวันฝนตกวันหนึ่งแล้วกัน มันเป็นวันที่คุณเอกำลังเดินทางกลับบ้านจากการทำงานมา ระหว่างเดินทางกลับบ้านเนี่ยเขาเห็นผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่บนคันนาท่าทางเหมือนกำลังหาอะไรบางอย่างอยู่ ตัวคุณเอก็เลยเหมือนเดินเข้าไปดู แล้วก็ถามว่ามีอะไรให้ช่วยไหมครับ ซึ่งตัวคุณเอก็ถามแบบเกรงใจอะเนาะไม่กล้าถามดังกลัวเขาสะดุ้งอะไรเงี้ย ซึ่งตัวคุณชายผู้ชายคนนั้นก็ค่อยๆหันมา แล้วก็บอกว่าผมกำลังหาของเล่นรถดับเพลิงครับพอดีผมซื้อมาฝากลูกชาย แล้วหาไม่เจอครับ ซึ่งคุณเอได้ยินแบบนั้นก็อ๋องั้นเดี๋ยวผมช่วยหาครับ มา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 จากนั้นคุณเอก็โดดลงไปในนาเลยเว้ยแบบไม่กลัวโคลนเลย แล้วก็งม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 หา ทั้งสองคนงมหาในลักษณะที่ตากฝนอะข้างบนเปียกฝนข้างล่างเปียกโคลนงมหาอย่างนั้นอะแต่สุดท้ายก็หาไม่เจอเว้ยแต่ว่าตัวของคุณเอเกิดความสงสัยนิดนึงแล้วกัน ในตัวของผู้ชายที่กำลังงมหารถดับเพลิงอยู่ว่าทำไมผู้ชายคนนี้หน้าคุ้นๆวะรู้สึกคุ้นหน้ามากๆเลยแต่คิดไม่ออกจนสุดท้ายหาก็จนสุดท้ายก็ช่างมันก็พยายามหาต่อแต่หาไงก็หาไม่เจอก็เลยเงยหน้ามาถามว่าทำไงดีครับคุณลุงแบบหาไงก็หาไม่เจออะไรเงี้ยคุณลุงก็พูดกับคุณเอประมาณแบบว่าไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมลองหาต่ออีกหน่อยละกันซึ่งคุณเอได้ยินก็แบบอ้าวงั้นผมช่วยหาต่อไม่เป็นไรก็ก้ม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 หาเอ๊ะไม่เจอเลยคุณลุงไปซื้อใหม่ไหมอะไรเงี้ยแล้วก็เงยหน้าขึ้นมาจะชวนคุยเว้ยคุณลุงหายไปละหายไปเลยอะตัวคุณเอก็อ้าวหายไปไหนวะแล้วก็มองรอบๆก็ไม่เจอวี่แววของการมีอยู่ของคนเลยเว้ย ก็เลยแบบเอ๊ะแปลกๆแต่ก็ไม่ได้รู้สึกกลัวนะก็เลยอ่ะช่างมันไม่เจอก็ไม่เจอสงสัยคุณลุงไปแล้วมั้งก็เดินกลับบ้านทั้งอย่างนั้นแหละทั้งเปียกโคลนทั้งเละโคลนนี่แหละจนกลับมาถึงบ้านแม่ก็ถามว่าเอ้าไปทำอะไรมาทำไมตัวเลอะโคลนแบบนั้นตัวคุณเอก็เลยตัดสินใจเล่าทั้งหมดให้แม่ฟังว่าเนี่ยไปเจอคุณลุงคนนึงกำลังหารถดับเพลิงของเล่นอยู่ตรงคันนาอะไรเงี้ยเห็นเข้าก็เลยเข้าไปช่วยเหลืออะไรเงี้ยซึ่งคุณแม่พอได้ยินเรื่องเล่าคุณแม่ก็ทำสีหน้าแบบฮะคุณลุงที่คันนาหารถของเล่นหรออะไรเงี้ยแล้วก็เดินไปหยิบอัลบั้มรูปเก่าๆมาอันหนึ่งเว้ยแล้วก็ชี้รูปรูปหนึ่งว่าคุณลุงที่ลูกเจอใช่คนนี้ไหมซึ่งตัวเอก็มองไปที่ภาพแล้วก็ว่าใช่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 คุณลุงคนนี้แหละซึ่งภายในภาพคุณเอในวัยเด็กกำลังนั่งตักคุณลุงคนนั้นอยู่เว้ยมันทำให้คุณเอแบบว่าอ่ะนั่นคือพ่อเขานี่กลายเป็นว่าคุณลุงที่คุณเอไปช่วยหารถดับเพลิงของเล่นก็คือคุณพ่อเขาที่เสียชีวิตไปตั้งแต่ตอนเขายังเด็กซึ่งสาเหตุการเสียชีวิตของคุณพ่อเขาอะเขาก็เพิ่งได้รับรู้วันนี้จากปากแม่เขานี่แหละก็คือวันนั้นอะคุณพ่อของคุณเอได้ไปซื้อของเล่นในตัวเมืองซึ่งสิ่งที่ซื้อก็คือรถดับเพลิงของเล่นซื้อมาให้คุณเอเนี่ยแหละแต่ระหว่างทางกลับมาที่บ้านเพื่อจะนำมาให้ลูกชายเขาเล่นเนี่ยดันประสบอุบัติเหตุรถชนเสียชีวิตแล้วของเล่นที่อยู่บนรถมันก็ปลิวหายไปซึ่งพอแม่เขาเล่าเนี่ยแม่เขาก็ร้องไห้เนาะแล้วแม่เขาพูดมาคำหนึ่งว่าดีแล้วนะที่ในที่สุดลูกชายของพ่อก็รู้สักทีว่าพ่อไปซื้ออะไรให้เขาประมาณอย่างเงี้ยประมาณว่าวันนี้ลูกชายเขาได้รับรู้แล้วว่าพ่อไปซื้อของเล่นให้จริงๆนะอะไรประมาณเนี้ยเพราะว่าคุณพ่อได้บอกกับตัวลูกชายเองแล้วว่าให้ช่วยหาหน่อยอะไรอย่างนี้จบครับอบอุ่นและเศร้าวะก็อบอุ่นแหละมั้งขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับก่อนไปขอ กดไลค์กดแชร์แล้วก็ใครยังไม่ Subscribe รบกวน Subscribe ให้ด้วยครับ ถ้าชื่นชอบคอนเทนต์ของเราแบบนี้อยาก support อยากสนับสนุนก็ Membership Super Chat Super Thanks ได้หมดเลยครับ หรือแค่เข้ามาดูเฉยๆ กดไลค์กดแชร์ให้ก็ขอบคุณมากๆแล้ว คอมเมนต์ติชมแนะนำกันได้เต็มที่เลยครับ อย่าด่ารุนแรงเกินไปก็พอ เดี๋ยวทำใจไม่ได้